ทำตาสองชั้นประมาณสี่เดือนค่ะ ชื่อพันธ์ค่ะ อายุ ยี่สิบสาม ค่ะ คุณแม่เป็นคนพามาค่ะ แล้วก็อีเป็นคนพามา
มาปรึกษาเรื่องอะไรจ๊ะ ทำตา
จริงๆ อีไม่ได้บอกว่าต้องมาทำที่นี่นะ แต่ว่าเหมือนว่าทำมาแล้วมันก็คือยังเป็นแบบคงสภาพเดิมยังดูดียังสวยอยู่อะค่ะ ไม่ต้องแก้ใหม่
พี่พรเขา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 ไลฟ์แล้วครับ
สวัสดีค่ะพี่พร
อืม
นะคะ
ที่อยู่ในไลฟ์สดนั่นอีหรือใคร
อีค่ะ
ก็คือแบบว่าทำแล้วแบบ ออกมาก็สวยเลยนะไม่เจ็บ ไม่ต้องมาติดอะไรให้มันเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะชั้นก็ออกมาปุ๊บเดินลงมาสวย
จริงเหรอฮะคือแบบทำแล้วเดินโดตั้งแต่ยี่สิบห้าปีที่แล้วเนี่ยนะ
ๆไม่ต้องติดอะไรเลย ใช่ค่ะ ไม่ต้องติดเลยสกอตเทปอะไรมีแต่แค่นิดนึง
อีทำตาที่ธีรพรคลินิกมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ ก็เลยมั่นใจว่ามาทำที่นี่ค่ะ
ตายี่สิบห้าปีนะครับอืม
แล้วดูแลตัวเองด้วยอะค่ะแต่งตัวแต่งอะไรแบบไม่
หลับหลับตาหน่อยครับกล้องกล้องอยู่ตรงนี้เลนอยู่ตรงนี้
ไม่โทรมอย่างเงี้ย
อยู่ตรงนี้ อ่า โอเค หลับตาครับ ลืมตาครับกระพริบตาหน่อยครับ โอเค หันด้านข้างแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ชั้นตายี่สิบห้าปีนะครับ โอเค
แล้วพอหนูทำแล้วก็คือเป็นอย่างที่ต้องการนะคะ เป็นโตแบบธรรมชาติค่ะ ก่อนทำประมาณคนจีนนะคะ ก็คือจะออกไปทางหมวยเลย หลังทำก็คือตาจะดูโตขึ้นชัดขึ้นแล้วก็หวานขึ้นเลยค่ะ ตอนแรกหาข้อมูลก็คือกลัวว่าว่าทำที่ไหนดีกลัวทำแล้วต้องแก้ใหม่ แต่ว่าเหมือนเห็นอีทำที่นี่ก็คือแผลไม่เป็นรอยแผลเป็นแล้วก็คือชั้นยังอยู่ดีค่ะค่ะ ก็คือนี่คือรอยแผลค่ะ ก็คือไม่แทบไม่เห็นเลยค่ะทำไปประมาณสี่เดือนค่ะทำกับคุณหมอชลธิศค่ะ ก็คือไว้ใจคุณหมอชลธิศค่ะ ก็คือเลยให้คุณหมอชลธิศเป็นคนทำค่ะ ตอนแรกก็คือจะเข้าไปนอนรอในห้อง แล้วก็มีการมาวาดตามมาวัดนะคะว่าคุณหมอก็เป็นคนมาวัดเองเลยว่า ควรจะกรีดประมาณไหนค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือเข้าไปในห้องผ่า ก็คือฉีดยาแล้วก็ผ่าตอนผ่าก็คือไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลยค่ะ ผ่าเสร็จแป๊บหนึ่งก็คือออกมาประคบแล้วก็เรียบร้อยไม่บวมเลยค่ะค่ะ คือไม่ไม่เขียวแบบเขียวน้อยมากอะค่ะ แทบไม่เป็นรอยช้ำเลยค่ะ ทำทำตาเสร็จก็คือใช้ชีวิตได้ปกติเลยค่ะ ไปทำงานไปเดินห้างได้ปกติค่ะ พี่ๆดาราที่เคยมาทำที่นี่ก็คือมีพี่ แล้วก็ ค่ะ ตอนแรกเห็นรูป ก็คืออยากได้ชั้นตาแบบนี้ เพราะว่าตาค่อนข้างไปทางที่หมวยอะค่ะ ก็เลยบอกคุณหมอว่าอยากได้ประมาณนี้ค่ะ
การแต่งหน้ามันดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะ ก็คือปกติก็คือทาตาก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ คือตอนนี้ก็คือเห็นชัดเลยค่ะ สไตล์ไม่ได้แต่งเยอะค่ะ แต่งธรรมชาติทั่วไป แต่ว่าทุกวันนี้ก็คือดวงตาเวลาต่อขนตามาอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเห็นชัดขึ้น เพื่อนบอกว่าหน้าเปลี่ยนค่ะ ดูแบบหวานขึ้น เวลาถ่ายรูปก็คือเห็นได้ชัดเลยค่ะ ถ้าเปรียบเทียบชั้นตาสมัยก่อนก่อนทำก็คือจะเป็นตาหมวยเลยค่ะ ก็คือตาชั้นเดียวค่ะ คือตอนนี้ก็คือจะเป็นแบบตาสองชั้นแบบธรรมชาตินะคะ ก็คือยังมีความหมวยที่แบบแต่ว่าตาโตขึ้นค่ะ สำหรับคนที่ ตาชั้นเดียวแล้วก็หมวยอะค่ะ ก็คือแนะนำให้เลือกชั้นตาแบบธรรมชาติค่ะ ก็คือจะเข้ากับเรามากพอมันเข้าที่ค่ะ ก็คือไม่โตเกินไปไม่เล็กเกินไปค่ะ ชั้นตาธรรมชาติกำลังดีค่ะ ตอนไม่แต่งหน้าหรือแต่งหน้าก็คือสวยเหมือนกันค่ะ ก็คือออกจากบ้านแบบไม่ต้องแต่งตาก็ได้เลยค่ะ รอดค่ะ คนที่อยากทำตาที่ธีรพรแล้วก็กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ มาทำตาที่นี่ก็คือเดินทางง่ายแล้วก็สะดวกมากค่ะ ก็คืออยู่ตรงข้ามไอคอนสยามเลยค่ะ ลงสถานีมาปุ๊บก็คือข้ามไปฝั่งตรงข้ามได้เลยค่ะ เดินมาแป๊บเดียวก็ถึงเลยค่ะ ป้ายก็คือเห็นชัดเลยค่ะ